นี่นะครับรถ สินค้าเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งสินค้ากันพรุ่งนี้นะครับ นี่มารอรับสินค้าอยู่ครับ พรุ่งนี้ไปส่งสินค้าโลตัสนะครับ กี่ตู้สี่ปะ ครับ พนักงานเหลือน้อยใช่
ใช่
โอ้โหโควิดระบาดน่ากลัวนะ
มันช่วงนี้ก็เรื่อยๆก็พี่ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันแหละมันเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยไง แล้วพวกพี่ออกไปต่างจังหวัดด้วยออกไกลด้วยเนาะ
โคตร ผมไม่ไป ทุกวันนี้ผมไม่ไปต่างจังหวัดเลยผมไม่ได้วิ่งงานมันเลยเนี่ยนอกจากตู้เซฟนะเนี่ย
ใช่
เพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่
โอเคนี้นะครับก็ ขึ้นสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไว้ไปส่งพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ รถของบริษัทตู้นะครับ ท้ายลิฟต์ด้วยครับดีครับแบบนี้ ขึ้นของง่ายนะครับ แต่พอผมนี่ต้องเวลาลงต้อง ไม่ให้คนช่วยยกก็ต้องใช้ไม้กระดานนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน พรุ่งนี้นะครับ ก็กำลัง ออกเดินทางกันนะครับ ที่ไปขึ้นงานมาเมื่อวานนี้นะครับ ออกสายหน่อยนะครับวันนี้ วันนี้ไปส่ง ของโลตัสสองห้างเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ยังอยู่แถว หทัยราษฎร์อยู่เลยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัด ฉะเชิงเทราแล้วนะครับ วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อสองสามวันที่แล้วที่ผมมารถไม่ค่อยมีนะครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้านั่นฝนจะตกหรือเปล่านะครับ มืดมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าโควิดนี่จะหายเมื่อไหร่นะครับ งานขนส่งลำบากมากเลยครับช่วงนี้ ไปขึ้นงานทีนะครับ ต้องแหย่จมูกตลอดเลยนะครับ วัดนะครับว่ามีเชื้อโควิดหรือเปล่านะครับ รถขนส่งปลอดภัยแน่นอนครับ นี่นะครับ วิ่งตรงไปขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองฉะเชิงเทราแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะตรงไปเลยครับ วันนี้ก็มาถึงแถวๆโรงไฟฟ้าบางปะกงแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณห้าสิบโลนะครับเราถึงที่เราส่งของนะครับ ไม่ได้รีบนะครับขับมาแปดสิบเองครับ โอ้ ผมขับมาเรื่อยๆนะครับ ซ้ายสุดทางไม่ค่อยดีนะครับเส้นนี้นะครับ เราไม่ต้องวิ่งผ่านเข้าตัวเมืองชลนะครับ ไฟแดงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ฉีกออกซ้ายนี่เลยครับ เลี่ยงเลี่ยงตัวเมืองนะครับ นี่ก็ พี่ใหญ่เขาทักทายนะครับ รถขนส่งไม่ว่าจะคันเล็กคันใหญ่นะครับ เป็นพี่น้องกันหมดนะครับ ถ้าเจอกันก็บีบแตรทักทายกันนะครับ บีบแต่ทักทายกันก็บีบแค่แบบพอรู้นะครับไม่ไม่ได้ว่าบีบกันแบบยาวๆอะไรนักหนานะครับ อีกคันบีบตอบรับก็โอเคจบครับ คือเพื่อนร่วมทางกันที่ดีนะครับแบบนี้ ฝนมามืดเลยครับแต่ไม่ตกนะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ เส้นนี้วิ่งออกระยองได้นะครับ ระยองจันทร์ตากนะครับเส้นนี้ นี่นะครับคันคันหน้านี้นะครับที่พี่เขา บีบแต่ทักทายเรานะครับเทรลเลอร์นี่ครับรถพ่วงเนี่ยครับ นี่นะครับ แล้วก็บีบไฟให้บีบไฟให้เขาหน่อยนะครับ ไม่ต้องบีบแต่ก็ได้นะครับแค่กระพริบไฟผ่าหมากก็รู้กันแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับวันนี้ก็ถึง ศรีราชาแล้วนะครับ ตัวเมืองศรีราชาทำ ถนนใหม่นะครับ มาเส้นนี้ก็ขับด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็ มาถึง โลตัสสาขาแรกแล้วนะครับ นะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาพวกกล่องมาลงไว้ก่อนครับ นะครับ ยังไม่เทพื้นเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวไป ลงสินค้าให้เขาก่อนนะครับ โอเคครับก็ ลงเสร็จไปแล้วนะครับ เหลืออีกสาขาหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปกันต่ออีกสาขาเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันสาขาที่สองเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับสุดสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับก็ ลงสินค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สาขาที่สองนะครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไอ้นี่พวกสาขานี่ก็ยังมีช่างอยู่นะครับ ครับ นี่ครับเมื่อกี้เราลงสาขาที่สองอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ทางไปหาดบางแสนนะครับถ้าเปิดแล้ว เอฟ ซี สามารถแวะเข้ามา ซื้อจ่ายสินค้าได้เลยนะครับ ครับ แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ